ดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ Hi everybody, it's MiMi again. เลิกเรียนแล้วค่ะ วันนี้ก็สี่ทุ่มอ่าเลิกเรียนแล้วแล้วก็จะเดินไปบ้าน โชคดีอีกวันนี้ก็ได้ที่จอดรถฟรี อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศที่แบบเปลี่ยวๆ So I'm letting you view the uh, how the view is. Got lucky again today. Uh yeah, no, I didn't get any ticket. Free parking. So คุยด้วยกันก็เหนื่อยเรียนเยอะ ข้อสอบก็เยอะนะมานั่งคุยกัน ก่อนจะเข้าบ้าน So อันนี้เขากำลังอะไรแปลงหนทาง อันนี้เป็นฤดูใบไม้ที่กำลังเปลี่ยนสีเอ้ยเหนื่อยกำลังจะเข้า midterm จะเข้าเอ่อ midterm เนาะข้อสอบก็เยอะ เรียนหนังสือก็เยอะ การบ้านก็เยอะ คุยกันแป๊บนึงอันนี้ไว้ในที่รถกันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่อันนี้อืมให้อยู่ อันนี้ก็พักเลือกตั้ง เห็นดาวเห็นเดือน เลิกเรียนแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ เช่นตามเคยอืมไม่หนาวเท่าไหร่ It's not that cold tonight, so very lucky. So I'm just a little bit exhausted, a little disappointed. I have a quiz. Two tricky questions. ตกเอ่ออะไรนะ I I I was trapped and trick ก็เลยทำข้อสอบออกมาไม่ค่อยได้ดีวันนี้ มันก็เลยหงอยน้อยใจเพราะว่ายิ่งเราทำข้อผิดพลาดไป มันก็เหมือนว่าว่ายังไงดี The more you make mistakes, the less closer you get to A plus เนาะมันก็พอเรามาเรียนถึงชั้นนี้ So when you get into this level, you want to stay close to the A plus. อืมให้ดู ก็จะเข้า midterm คงไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์แล้วเท่านี้ เพราะว่ามันต้องตั้งสมาธิและติวหนังสือข้อสอบให้มันดีการบ้านส่งครูก็เยอะ งานทำก็เยอะ ชั่วโมงพักผ่อนก็น้อยน้อย นอนก็น้อยน้อย ตาบวมตาตูบตาโตแล้วนี่นะ เออ โอเคจ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนาะก็ให้ดูชมวิวแล้วก็ฟังหนูบ่นบ่นทุกวันเลยอะไม่มีอะไรหรอกก็บ่นบ่นอะไร เรื่องเรียน หนูอยากเรียนให้มันจบ Yeah, I'm just tired of studying. อ่าใกล้จะถึง เพราะเราเราเรียนเราลากยาวเกินไปไง มันก็เลยทำให้เราหน่อยเราเหนื่อย เราแบบท้อแท้อะโอเคจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนก็คงจะถึงได้เวลากลับบ้านแล้ว ไปกินข้าวอาบน้ำนอน โอเคนะ ถึงไม่ได้ห้านาทีก็ไม่เป็นไร ลงก่อน bye bye เจอกันวันหน้านะคะ